สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและนี่คือชี้เป้ากองทุนให้คุณลงทุนได้ทั่วโลกนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้มีพูดถึงกองทุน TMB GQG นะซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับสามารถที่จะไปดูได้นะครับในคลิปนี้ผมจะมาคุยถึงกองทุนที่ลงทุนในหุ้นจีนนะครับเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศจีนเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นมามีศักยภาพนะครับแล้วก็ มีความเป็นไปได้ที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้อเมริกาก็พยายามมาบล็อกกันอยู่นิดหน่อยนะฮะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับซึ่งผมว่าหลายคนนะถ้าดูตามสไลด์ตอนนี้นะครับก็น่าจะเห็นว่า น่าจะรู้จักบริษัทเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba นะครับเหมยถวนนะครับผิงอันซึ่งทำในเรื่องของการเงินนะครับประกันชีวิตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ TAL Education รวมไปจนถึงไต้หวัน Semiconductor ด้วยนะครับซึ่ง Semiconductor เนี้ยก็คือเป็น CPU นะครับหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะซึ่งหลายๆบริษัทก็ใช้ Product นะครับของไต้หวัน Semiconductor นี้ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับในช่วงเริ่มต้นนี้นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะมันจะทำให้YouTube นะครับมีอัลกอริทึมในการทำงานที่ดีขึ้นนะเราจะเจอ คลิปที่เราชอบนะครับแล้วก็คล้ายๆกับคลิปที่เราสนใจได้ง่ายขึ้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง4กองทุนด้วยกันนะครับอันแรกก็คือ MS-CHINA Value นะครับแล้วก็ Greater China นะครับ TMBCOF แล้วก็ TMBCORMF นะครับซึ่งถ้าในแง่ของ Performance นะครับ MS-China นะครับแล้วก็ GC เนี่ยมีผลประกอบการที่ดีนะครับในแง่ของผลประกอบการระยะสั้นนะครับก็คือไม่เกิน1ปีเนี่ยทำผลตอบแทนได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้ามองในมุมมองระยะยาวนะครับผลประกอบการตั้งแต่3ปีกับ5ปีขึ้นไปเนี่ย TMBCOF ก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับรวมทั้ง TMBCORMF เนี่ยก็จริงๆแล้วไส้ในของกองทุนเนี่ยคือเหมือนกันเพียงแต่ว่า TMBCORMF นะครับเป็นกองที่ลงทุนเพื่อประหยัดภาษีได้ด้วยนะครับ Performance ก็เลยจะออกมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เน้นในเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะครับ TMBCOF ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับในด้านของผลตอบแทนต่อความเสี่ยงนะ MS-CHINA Value นะครับสามารถทำได้ดีมากๆนะครับในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับก็คือระยะสั้นเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับในขณะที่ TMBCOF แล้วก็ TMBCORMF นะครับ ได้ ผลตอบแทนนะครับเมื่อเทียบกับความเสี่ยงแล้วนะทำได้ดีในช่วงระยะเวลา3ปีกับ5ปีนะครับซึ่งมีการปรับความเสี่ยงนะครับกับผลตอบแทนเนี่ยให้เป็นแบบรายปีเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนตัวผมนะครับก็จะชอบกลุ่มTMBCOF มากกว่านะครับในแง่ของเรื่องของการลงทุนนะครับ MS-CHINA Value เนี่ยลงทุนในอะไรนะครับลงทุนในบริษัทที่จดทะเบียนในฮ่องกงหรือบริษัทที่ มีผลประโยชน์หลักๆนะครับอยู่ในฮ่องกงหรืออยู่ในจีนนะครับในขณะที่ Greater China นะครับอันนี้ก็จะลงทุนทั้งในจีนฮ่องกงไต้หวันรวมทั้งประเทศที่เป็น emerging market อื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเน้นที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยแหละถึงได้ตั้งชื่อกองว่า Greater China นะครับแล้วก็อาจจะมีการลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็น non investment grade ด้วยนะครับความหมายก็คืออาจจะมี credit rating ที่ไม่ค่อยดีนักแต่ได้ผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นนะครับส่วนทางด้าน TMBCOF แล้วก็ TMBCORMF นะครับอันนี้ 2 กองนี้ผมพูดรวบไปด้วยกันนะฮะเพราะว่าไส้ในของเขาเนี่ยเป็น Master Fund ตัวเดียวกันนะครับก็จะเน้นลงทุนในหุ้นจีนนะครับหรือธุรกิจที่อยู่ในจีนคืออาจจะ list ในตลาดหลักทรัพย์ที่อื่นก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ที่จีนนะครับแล้วก็อาจจะมีลงทุนในพวก non investment grade ด้วยเหมือนกันนะครับ sector นะครับทางด้าน MS China Value นะครับก็จะไปทางกลุ่มของพวก consumer discretionary นะครับหรือภาษาไทยเขาใช้คำว่าสินค้าฟุ่มเฟือยแต่จริงๆบางอย่างมันก็ไม่ใช่นะครับเรียกว่าเป็นสินค้าที่อาจจะไม่ได้จำเป็นละกันนะครับแล้วก็ในกลุ่มของการเงินนะครับขณะที่ Greater China ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีสัดส่วนของกลุ่ม IT เนี่ยมากกว่านะครับตามด้วยพวก consumer discretionary แล้วก็การเงินนะครับในขณะที่ TMBCOF นะครับก็เป็นกลุ่มของสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ communication service แล้วก็เรื่องของการเงิน การเงินในที่นี้คือไม่ใช่แบงก์อย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องของธุรกิจประกันนะครับหรือการปล่อยกู้นะครับหรือว่าพวก FinTech อะไรพวกนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันนะครับตัวอย่างหุ้น top 5 กันบ้างดีกว่านะครับในกอง MS China Value นะครับก็จะมี Tencent Alibaba นะครับฮ่องกง Exchange นะครับ AIA Group แล้วก็เหมยถวน นะครับเหมยถวนเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่ว่า บริษัทนี้เขาก็คือทำธุรกิจเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ให้เราสามารถที่จะจองตั๋วหนังก็ได้นะครับจองร้านอาหารนะครับจองแท็กซี่นะครับหรือ สั่งอาหารก็ได้นะครับเป็น food delivery คือเป็นหลายอย่างที่มันผสมผสมรวมๆกันนะครับก็เป็นบริษัทที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมเห็นชื่อบริษัทนี้อยู่ในกองทุนหลายๆกองเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของ Greater China นะครับก็มีบริษัทคล้ายๆกันแต่จะมีไต้หวัน Semiconductor นะครับแทรกเข้ามานะฮะส่วนทางด้าน TMBCOF นะครับก็นอกจาก Tencent กับ Alibaba แล้วก็มี TAL Education นะครับซึ่งก็เป็นการเรียนออนไลน์นะครับรูปแบบแพลตฟอร์มใหม่ซึ่งกำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผิงอัน Insurance นะครับกลุ่มนี้นะครับก็จะมีการป้องกันค่าเงินด้วยนะครับตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับสำหรับบลจ.ที่ดูแลแต่ละกองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ MS China ก็ดูแลโดย Manulife นะครับ Greater China เป็นของ UOB นะครับแล้วก็ TMBCOF ก็ตามชื่อนะครับก็คือ TMB นะครับถามว่า แต่ละกองเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ MS-CHINA VALUE เนี่ยผมมองว่าถ้าเราไม่ได้เน้นกลุ่มธุรกิจอะไรเป็นหลักนะครับเป็นทั่วๆไปนะเพราะว่าใน sector ภายในไส้ในเขาเนี่ยมีการกระจายไปพอๆกันนะครับก็อาจจะเลือกเป็นที่กลุ่มนี้ก็ได้นะครับส่วนทางด้านของ Greater China ก็มีความแตกต่างออกมานิดนึงตรงที่ว่าอาจจะมีการลงทุนในกลุ่มของ Emerging Market นะครับแล้วก็มีแถมไต้หวันเข้าไปด้วยนะซึ่งก็ โอเคก็เป็นคนจีนนั่นแหละเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ไม่ได้เป็น Greater China นะครับซะทีเดียวแต่ก็มีโอกาสศักยภาพในการเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันนะครับกับเมื่อเทียบกับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับส่วนทางด้าน TMBCOF นะครับก็จะเน้นไปกลุ่ม discretionary ซะเยอะนะฮะใครที่มุ่งเน้นในเรื่องของธุรกิจที่กำลังจะมาใหม่นะครับกำลังจะมาเติบโตตรงนี้นะครับก็อาจจะเลือกเป็น TMBCOF ก็ได้นะครับส่วนตัวผมก็ลงทุนใน TMBCORMF ด้วยนะครับเพราะว่ามองว่าจีนเนี่ยมีโอกาสในการที่จะเติบโตได้มากในอนาคตนะครับแล้วก็ที่เลือกเป็นกอง rmf เนี่ยเพราะว่ามันสามารถที่จะประหยัดภาษีได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เอามาแชร์กันหลายๆกองนะจะได้ไม่ bias ไว้ว่าเอ้ยเราเลือกมาเฉพาะบางบลจ.หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าผมคัดกรองมาโดยการดู performance แล้วก็ดู Sharpe ratio เป็นหลักนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยมาดูไส้ในว่านโยบายเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่เราสนใจหรือเปล่าถ้าใช่เราก็จะเลือกลงทุนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังสนใจอยากจะลงทุนในจีนจริงๆยังมีกองอื่นๆอีกนะเดี๋ยวไว้ผมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และใครที่ดูทาง YouTube นะครับอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งด้วยเดี๋ยวมีคลิปใหม่ออกมาจะได้มีการแจ้งเตือนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ